มาครับทุกคนและนี่คือคอหมูย่างครับ
มาทำคอหมูย่างจากหม้อทอดง่ายๆ กินกับน้ำจิ้มแจ่วมะขามแซ่บๆกันครับ
อร่อยมาก
Let's get it สูตรนี้ผมรับประกันความนุ่มชุ่มฉ่ำเลยครับ เริ่มด้วยการใช้ส้อมจิ้มคอหมูให้ทั่วทั้งชิ้นก่อนที่จะนำไปหมักกับซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำมันงาและสามเกลอที่ประกอบด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะ ใช้มือของเรานวดเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้าเนื้อดี หมักไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงจนได้ที่ ก็ให้เราจับเขาเข้าหม้ออบลมร้อนได้เลยครับ ผมก็จะตั้งไฟไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะ แล้วพอเขาครบเวลาปุ๊บก็จับเขาพลิกด้านอบต่อไปอีก สิบ นาทีแค่นี้เลยครับ ที่พอเขาอบเสร็จนอกจากขอบเกรียมกรอบๆของคอหมูนะ หั่นเขาออกมาเนื้อก็คือชุ่มฉ่ำจุยซี่ดูดีสุดๆเลยครับ และแน่นอนฮะว่ามันจะขาดน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆไปได้ยังไงจ๊ะ สูตรผมก็ขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยนะครับ ปริมาณไปปรับกันตามชอบได้ ที่คอหมูย่างฉ่ำๆไปกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยนะ <laughs> ไปลองทำกันได้นะครับ
คอหมูย่างอ่ะ อร่อยแบบว้าว ยิ่งกินไปกับน้ำจิ้มแจ่วนะ โอ้โห